เมื่อกี้นี้เกริ่นบอกคุณผู้ชมไปเรื่องต้นรายการครับเรื่องราวของปัญหายาเสพติดเรื่องนี้ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่ท่านนายกวางเป้าหมายเอาไว้ตั้งแต่แรกเลยว่าต้องมาเพื่อปราบยาเสพติดนะฮะแล้วก็ต้องให้เห็นรูปธรรมภายใน
ค่ะ อืม
เก้าสิบ วัน หรือว่า สาม เดือนด้วยใช้กลยุทธ์น้องฝ่นคุณผู้ชมครับคือ
ใช
หนึ่ง ปลุก สอง เปลี่ยนและก็ สาม ปราบผู้เสพผู้ค้าลงโทษอย่างหนักโดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าหน้าที่ถ้าเกิดมีความบกพร่องในหน้าที่นะฮะละเลยการปฏิบัติหน้าที่เอาผิดอย่างเด็ดขาดครับเรื่องนี้นะฮะ
ค่ะ อืม อืม อ่ะหลายอย่างเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วแหละ
เยาวชนเอ่ยเด็กเอ่ยบางทีไปหลงมัวเมากับยาเสพติด
ใช่ รวมถึงเจ้าหน้าที่ด้วยเราไม่พูดหมายถึงเราไม่ใช่ว่าเราไม่รู้ทุกคนต่างรู้ดีนะคะว่าแต่ละคนทำหน้าที่ทุจริตสุจริตกันอย่างไรบ้างซึ่งเรื่องนี้เนี่ยไม่เพียงแต่
อืม อืม
เปลี่ยนนะคะอย่างที่ท่านนายกบอกว่าเป็นคอนเซปต์ปลุกเปลี่ยนปราบนะคะปราบนี่ปราบทั้งคนเสพคนค้าและเจ้าหน้าที่ที่ทำผิดกฎหมายด้วยนะคะท่านเศรษฐาทวีสินเนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีนะคะก็เป็นประธานมอบนโยบายการบูรณาการค่ะการแก้ไขปัญหายาเสพติดระยะเร่งด่วนก่อนนะตอนนี้เร่งด่วนก่อนให้กระชับเข้ามาก่อนโดยใช้กลยุทธ์ปลุกเปลี่ยนปราบเพื่อเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาโดยตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะบัดนาวเลยพี่บอลคุณผู้ชมนะคะทุกหน่วยงานเนี่ยจะต้องร่วมแรงร่วมใจกันนะคะในการแก้ไขปัญหาผ่านนโยบายการบูรณาการแก้ไขปัญหายาเสพติดเร่งด่วนนี้สามเดือนสามเดือนใช่ไหมคะมีอะไรบ้างนะคะ
ปลุกเปลี่ยนปรับอืม ครับ อืม ครับ ครับ สามเดือน สามเดือนเก้าสิบวันเริ่มวางหมดไว้เลยนะฮะทั้งหมดเจ็ดข้อด้วยกันในการปลุกเปลี่ยนและก็ปราบเรื่องแรกเลยคือหนึ่งให้ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดเป็น
อืม ค่ะ
ซี อี โอ ในการขับเคลื่อนในการแก้ไขปัญหายาเสพติดแล้วก็ข้อสองสำคัญข้อนี้ครับคือปราบปรามยาเสพติดโดยการตัดวงจรการค้ายาเสพติดรายสำคัญรายใหญ่นี่จับกันก็ต้องจับให้หมักหนักกว่าเดิม
ค่ะ
<laughs> จับกันให้เข้มข้นกว่าเดิมจับกันให้มากกว่าเดิมด้วยนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งกวาดล้างนักค้ายาเสพติดในพื้นที่นะฮะดำเนินการปราบปรามเจ้าหน้าที่ของรัฐที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดอย่างจริงจังแล้วก็เด็ดขาดอืม
ค่ะ ใช่ นะคะอ้าวข้าราชการหรือว่าเจ้าหน้าที่ที่ทำงานอยู่แล้วดีอยู่แล้วเราก็ชื่นชมชื่นชอบเป็นกำลังใจให้นะคะให้ทำดีต่อไปส่วนใครที่ตอนนี้กำลังหลงผิดหลงทางไปทางอื่นบ้างรู้สึกว่าเอ๊ะตัวเองอยากจะกลับใจตอนนี้ยังทันนะ
ข้อสาม ก็เป็นกำลังใจ อืม อืม
ยังทันนะคะส่วนข้อสามเนี่ยลดความรุนแรงของปัญหายาเสพติดและลดความเดือดร้อนของประชาชนจากปัญหาผู้ที่มีอาการจิตเวชทางยาเสพติด
อืม
ก็เป็นที่ทราบกันว่าใครเสพยามากๆอย่างกัญชาหรือติดอะไรก็แล้วแต่บางคนจะมีอาการจิตฟั่นเฟือนหลอนบ้างทำร้ายร่างกายคนในครอบครัวบ้าง
หลอน เห็นข่าวทุกวัน เห็นข่าวทุกวันข้างๆบ้านหลอ่นแล้วไปรบกวนถือมาจะเผาบ้านบ้างอ่าตามข่าว
ใช เห็นกับตาด้วยนะ
น่ากลัวมาก
บางทีก็เห็นกับตาเลยนะ
น่ากลัวจริงๆ
ใช่ค่ะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยจะทำให้มีระบบในเรื่องของการติดตามดูแลช่วยเหลือเฝ้าระวังภายหลังกลับสู่ชุมชนอ่ะเราก็ต้องเออพอเข้าไปเขามีอาการจิตเวชอ่ะไปให้โอกาสเขาในการเข้าในการรักษาบำบัดพอออกมาเนี่ยเราก็ยังไม่ปล่อยปละละเลยเราก็ยังต้องดูอาการเขาว่าเขาคงที่หรือยัง
ครับ อืม อ่า ให้โอกาสเขา อืม ครับ
เพื่อให้ สร้างสังคมให้น่าอยู่และมีความสุขต่อไปด้วยและตัวเองเนี่ยก็ไปสร้างอาชีพได้ด้วยนะ
ใช่ครอบครัวสำคัญ
ใช
นะฮะพลัง่จากครอบครัวที่จะโอบอุ้มเขาให้กลับมาสู่สังคมด้วยอีกหนึ่งข้อครับข้อสี่คือให้ทุกจังหวัดเนี่ยเร่งนำผู้เสพยาเสพติดเข้าสู่กระบวนการบำบัดรักษาตั้งแต่กระบวนการคัดกรองบำบัดรักษาส่งต่อตามกระบวนการให้แน่ใจว่าสามารถที่จะฟื้นฟูสภาพของผู้ติดยาเสพติดได้สำเร็จนะฮะและที่สำคัญคือการฟื้นฟูสภาพสังคมด้วยนะครับให้การช่วยเหลือฝึกฝนในด้านของอาชีพ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
สร้างอาชีพให้กับเขาคืนคนดีสู่สังคมเรื่องของการศึกษาเพื่อให้บุคคลเหล่านี้ครับกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติมีหน้าที่การงานทำได้อย่างปกติแล้วก็ไม่กลับไปสู่วงจรยาเสพติดอีกครั้งเพราะว่าถ้าเราไม่ให้โอกาสน้องฝนสุดท้ายเขาก็กลับไปสู่วงจรเหมือนเดิมอื่ม
อืม ค่ะ ใช แต่ที่สำคัญเนี่ยตัวเองเนี่ยต้องยึดมั่นถือมั่นว่าตัวเองเนี่ยตั้งใจที่จะเลิกมันอย่างเด็ดขาดด้วยนะคะกำลังใจใดๆก็ไม่เข้ากำลังใจของตัวเองนะคะ
อืม อืม จากตัวเองครับ
ส่วนข้อที่ห้าเนี่ยดำเนินการควบคุมปัจจัยเสี่ยงจัดระเบียบสังคมในพื้นที่สถานบันเทิงค่ะคุณผู้ชม
อืม
สถานบริการสถานประกอบการคล้ายกับสถานบันเทิงนะคะ และบริเวณโดยรอบสถานศึกษาด้วยเพื่อป้องกันไม่ให้เป็นแหล่งในการแพร่กระจายยาเสพติดหรือว่าการระบาดของยาเสพติดทำไมเขาถึงไปจำกัดวงอยู่ที่สถานศึกษา เพราะว่าบางครอบครัวอาจจะมุ่งมั่นแต่การทำงานนะคะ
อืม
หางานเลี้ยงชีพหาเงิน
อืมก็ส่งลูกไปโรงเรียน
ใช่แต่ว่าขาดอยู่อย่างหนึ่งที่ลืมนึกถึงว่าจะมอบให้บุตรหลานอย่างไร
อืม
ก่อนที่เขาจะสู่ปัญหานี้ก็คือเรื่องของความอบอุ่น
ครับ
ที่จะมีให้กับลูกๆก่อนนะคะอันดับแรก
สำคัญที่สุดอ่า
เขาจะได้คิดเป็นหาทางออกเป็นในการแก้ไขปัญหาด้วยนะคะ
สำคัญที่สุดนะฮะทั้งสถานศึกษา
ใช่ ถูก
คุณครูนะฮะบุคลากรต่างๆที่สอนหนังสือน้องๆด้วยอันนี้ก็ให้ความสำคัญนะฮะรวมถึงเสริมสร้างปลุกพลังนะฮะของประชาชนให้ตื่นตัวและก็ตระหนักถึงพิษภัยของยาเสพติดเข้าร่วมในการแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างจริงจังนะฮะสร้างมาตรการในชุมชนและก็มาตรการทางสังคมที่จะเป็นพลังในการต่อต้านยาเสพติดอย่างกว้างขวางและข้อสุดท้ายครับข้อเจ็ดครับ
ค่ะ ค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะ ทีนี้ขอให้ทุกจังหวัดเลยนะคะ
อืม
คุณผู้ชมฟังไว้ดีๆนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดนะคะ
อืม
เร่งสร้างการรับรู้ค่ะ ประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนได้รับรู้รับทราบ ถึงความตั้งใจในการแก้ไขปัญหาของรัฐบาลด้วย โดยมีเป้าหมายสูงสุดคือประชาชนต้องมีความเชื่อมั่น
อืม
และพึงพอใจต่อการดำเนินงานป้องกันปราบปรามและแก้ไขปัญหายาเสพติดของรัฐบาลด้วยนะคะ
ใช่ท่านนายกบอกเลยนะฮะว่าการแก้ไขปัญหายาเสพติดนี่จะสำเร็จได้ต้องอาศัยความร่วมมือ
อืม ใช
จากทุกภาค่ส่วนจริงๆนะฮะท่านนายกคนเดียวแก้ไม่ได้จริงๆทุกภาคส่วนต้องร่วมไม้ร่วมมือกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตำรวจทหารสาธารณสุขปปสนะฮะและก็หน่วยงานอื่นๆเนี่ยร่วมกันบูรณาการในการจับไม้จับมือกันแก้ปัญหาไม่ให้เยาวชนไม่ให้เด็กเนี่ยหลงไปติดยาเสพติดด้วยและก็ต้องได้รับแรงสนับสนุนนะฮะจากพี่น้องประชาชน
เออ ค่ะ
ลุกขึ้นมาต่อสู้กับปัญหายาเสพติดด้วยช่วยกันเป็นหูเป็นตา
ใช่
ระแวดระวังคนในครอบครัวคนในชุมชนคนในสังคมและที่สำคัญน้องฝนคุณผู้ชมแจ้งเบาะแสเฝ้าระวังป้องกันไม่ให้ลูกหลานเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนั่นเองอืมสำคัญนะ
ค่ะ อื ม สำคัญมากสำคัญมากคือทุกคนเนี่ยตอนนี้ไม่ใช่คิดว่า
สำคัญมากนะฮะเรื่องนี้
เอ๊ะผู้ประกาศพิธีกรอย่างเราเราจะทำหน้าที่เป็นสื่ออย่างเดียวนะ
อืม
ประชาชนทั่วๆไปเนี่ยทำหน้าที่เป็นตาสับปะรด
เป็นหูเป็นตาด้วยครับ
ใช่ แจ้งเบาะแสให้เลย เบอร์เดียวง่ายๆสามตัวเองหนึ่งเก้าหนึ่งแจ้งเลย
อ่าพบเห็นที่ไหนอย่างไรมีการแบบที่ไม่ถูกต้องไม่ถูกกฎหมายอ่ะอ่า
เออ ใช่ นอกเหนือจากนั้นนะ เวลาแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจนะ เกิดเหตุอะไรคะ สามารถที่จะติดต่อกับเบอร์เดิมของท่านได้ไหมคะ อะไรเงี้ย จุดไหนอย่างไร
อืม
และมีเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยโทรกลับมาจริงๆนะ
ใช่
ฝนเคยลอง
เคยลองใช่ไหมฮะ
เคยลอง
แล้วเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้ยเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาจะถามเลยว่าสามารถติดต่อกลับได้ไหมคะตามเบอร์นี้เบอร์นี้เลยใช่ไหมคะ
อ่า
ก็คือเบอร์ที่เราโทรไป
อืม
และเขาก็โทรกลับมาจริงๆ ว่าเหตุนี้ได้รับการแก้ไขหรือยัง หรือว่าจุดที่ยังไม่ชัดเจนนะคะ อยู่ตรงจุดไหนอย่างไรเขาก็จะถามอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ในวันเดียวกันเลย
เนี่ยแล้วข้อมูลทุกอย่างที่พี่น้องประชาชนช่วยเป็นหูเป็นตาให้กับทางเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยเขาจะเก็บเป็นความลับ
เออ ค่ะ ใช
อ่าไม่ต้องกังวลใจนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วช่วยกันครับเรื่องของปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาที่ต้องบอกว่าเป็นวาระแห่งชาติซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินก็เป็นห่วงโดยเฉพาะเด็กและก็เยาวชนนั่นเองครับเรื่องนี้ต้องจัดการให้เห็นเป็นรูปธรรมภายใน
่
เก้าสิบ วันท่านวางหมุดหมายไว้เลยอืม
สามเดือนสามเดือนนะคะอ่ะก็ช่วยกันหน่อยเลยกันทุกจังหวัดรวมไปถึงพี่น้องประชาชนและทุกคนด้วยนะคะมีส่วนร่วมช่วยกันแก้ไขปัญหานี้ได้หมด